สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ดาวได้หนังไก่มาจ้ะ ซื้อมาจากบริษัทแม่ดาวเฮ็ดงานนั่นล่ะจ้ะ ขอซื้อเขาสัก 2-3 กิโลเขาก็บ่ขายได้ล่ะ เขาขายอย่างต่ำเป็นกล่องหนึ่งกล่องละ 15 กิโล แม่ดาวก็เลยซื้อมาทั้ง 15 กิโล เดี๋ยวแม่ดาวสิโชว์เด้อว่าหนังไก่ที่แม่ดาวซื้อมา 15 กิโลอะ สิหลายปานใด เดี๋ยวให้เบิ่งนะจ๊ะ ที่แม่ดาวซื้อมานะจ๊ะ ซื้อมาหมาดๆ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่ง มันบ่ได้น้อยๆ เด้ล่ะ เบิ่ง แม่ดาวสิเฮ็ดหมดนี่ เฮ็ดเสร็จแล้วก็สิทอดให้มันกรอบ แล้วก็สิเอาไว้ในกระปุก แม่ดาวมีกระปุกใหญ่ๆ หลายกระปุกอยู่ แม่ดาวก็สิเอามาล้างก่อน ว่าสิมาล้างสักสามน้ำ แล้วก็สิเอาไปอบ อบให้น้ำมันออก ให้มันเหลือแต่หนังไก่กับน้ำมัน แล้วค่อยไปคั่ว มันจั่งบ่แตกตั๊ว แล้วก็กรอบกรอบแซ่บแซ่บเด้อ เดี๋ยวแม่ดาวสิสาธิตให้เบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด สิเทใส่หม้องนี้เลย แล้วแม่ดาวสิล้างให้สะอาดสักสามน้ำนะจ๊ะ ล้างสามน้ำเสร็จ ก็จั่งให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วค่อยเอาไปอบก่อนจ้ะ โอ้ย เห็นไหม หนังไก่จ้ะ มันหลายเกิน แม่ดาวบ่มีกะละมังใส่ แม่ดาวใส่คุถังนี่ละ แต่แม่ดาวล้างสะอาดแล้วนะจ๊ะ เป็นคุถังที่ใส่กับน้ำกับหยังนี่แหละ ล้างเสร็จแม่ดาวก็สิใส่เนี่ย แต่ปกติมันเขาก็เฮ็ดสะอาดอยู่แล้วที่บริษัทก็ ล้างเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเอา หนังไก่อย่างหนาเลยจ้ะ เบิ่งนี่ ล้างทีละหนัง ทีละหนัง เปิดน้ำก๊อกล้างจ้ะ ล้างไปเรื่อยๆ จนสะอาด ล้างรอบนี้ก็ล้างอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่ง สามรอบพุ้นน่ะ เฮ็ดให้มันสะอาดสะอาด เฮาเฮ็ดกินเนาะ เฮาก็เฮ็ดให้มันสะอาดสะอาดตั๊ว พอดีแม่ดาวนะ มาจากทำงานมืดนะจ๊ะ มาถึงนี่ก็ประมาณ 5-6 โมงแล้ว แม่ดาวคิดว่าแม่ดาวสิอบไว้แล้วก็สิมาทอดมื้ออื่นจ้ะ เพราะว่ามันหลาย มันตั้ง 15 กิโล แม่ดาวเฮ็ดทีเดียวเลยจ้ะ แม่ดาวขอล้างแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ ล้างเสร็จแล้วแม่ดาวสิให้มาเบิ่งอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันหลาย กว่าสิล้างเสร็จก็คือสิใช้เวลาอยู่ดอกจ้ะ หลังจากแม่ดาวล้างให้สะอาดแล้วเด้อจ้า เนี่ย ในถัง แม่ดาวก็สิไปใส่ถาดเพื่อที่จะไปเข้าตู้อบนะคะ อบให้น้ำมันออกให้หมดจ้ะ กำตั้งไฟในตู้อบก็ตั้ง 200 จ้ะ 200 องศาเซลเซียส เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวสิหยิบใส่ แม่ดาวก็หยิบใส่ถาดหยิบใส่ให้ พอมันเต็มมันแหละจ้ะบ่ให้มันพูนมาก เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะล้นตอนมันออก คอยมาเช็คตลอดนะจ๊ะเช็คสัก ประมาณครั้งแรกอะน้ำออกน้ำมันก็สิออกไวอยู่ สักประมาณ10นาที แล้วค่อยมาเทน้ำทิ่ม เพื่อความไวเนาะแม่ดาวสิใส่สองถาด เพราะว่าแม่ดาวต้องอบให้มันเซ็ตคืนนี้แหละจ้ะเพราะว่าวันนี้แม่ดาวเลิกงานมาก็5-6 โมงกว่าสิกินข้าวทำกับข้าวอันนี้กับ ป่าเข้าไป2 ทุ่มแล้วจ้ะแม่ดาวก็แค่จะอบให้น้ำมันออกเฉยๆแล้วก็สิเก็บไว้มื้ออื่นจังมาทอดขั้นเตาก็ประมาณนี้แหละจ้ะประมาณ200องศา ก็เฮ็ดไฟล่างบนนะจ้ะ เปิดเป็นไฟล่างบน พัดลมล่างบน นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ดาวก็จะเอาเข้าไปในตู้อบนะจ๊ะ อบไปเลยนี่ ถาดแรก อันนี้ก็จะเอาอีกถาดหนึ่งถาดที่สองอบเข้าไปเลยสองถาดนะคะ ถาดแรกกับถาดที่สองโอ้ย ย่อยออกมา <laughs> นี่จ้ะสักพักหนึ่งแม่ดาวสิมาตรวจสอบว่ามีน้ำออกบ่ถ้าน้ำออกหลาย ออกมาแม่ดาวคอยเอาไปเทนะคะ ประมาณ 20 นาทีได้จ้ะเดี๋ยวแม่ดาวสิเอาน้ำมาเทออกจ้ะเพราะว่ามันเริ่มคายน้ำแล้วจ้ะ หลังจากแม่ดาวเทน้ำเสร็จแม่ดาวก็สิไปเข้าตู้อบอีก เพื่อที่จะให้มันคายน้ำอีกจักหน่อยสักประมาณอีกประมาณ10นาทีแม่ดาวสิมาตรวจสอบอีกเทื่อนึงเนาะเดี๋ยวเทน้ำอีกถาดนึงก่อนจ้ะ อันนี้ถาดที่สองจ้ะ พอเทน้ำออกมันก็แห้งแล้วจ้ะเดี๋ยวแม่ดาวสิอบต่อนะคะ อบอีกประมาณ10นาทีจ้ะแล้วก็เก็บขึ้นแล้วก็สิเอาชุดใหม่ลงมาใหม่จ้ะ เทน้ำรอบที่สองได้เลยจ้ะรอบสุดท้ายจ้ะ นี่จ้ะบ่มีน้ำแล้วตอนนี้ มีแต่มันแล้ว เห็นบ่จ้ะ แต่ มันสุกแล้วแต่มันยังบ่กรอบแม่ดาวก็สิเก็บขึ้นได้บัดนี้ สิเก็บขึ้นแล้วก็สิเอาชุดใหม่ขึ้นมาจ้ะ ต่อไปแม่ดาวก็สิเก็บใส่ถาดนี่จ้ะ มันจะออกกรอบๆจักหน่อยแล้วล่ะจ้ะ หนังมันกลางคืนมันจะมืดหน่อยเด้อจ้ะ แม่ดาวก็เฮ็ดตามธรรมชาติบ่มีไฟส่องไฟสว่างหยัง เด้อ แม่ดาวสิเคลียร์ออกให้หมด แล้วแม่ดาวสิเอาชุดใหม่ขึ้นมา แม่ดาวสิรอให้มันเย็น เก็บไว้ให้มันเย็น แล้วก็สิเอาชุดใหม่ไปอบอีก เพราะว่าแม่ดาวมี 15 กิโล แม่ดาวสิเฮ็ดแบบเนี้ย จนหมดไก่ใน 15 กิโลจ้ะ ทำคือๆ กันเนี่ย ทำไปเรื่อยๆ จ้ะ ตกลงอบสามรอบ รอบละสองถาดจ้ะ 15 กิโล อันนี้มันชุดที่สามนะคะ แต่ละชุดก็สองถาด ชุดสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วบัดนี้ เฮ็ดมันออก ไหลออกมีแต่น้ำมันแล้ว อันน้ำจากไก่มันหมดแล้ว อันมันเต็มถาดแม่ดาวเลยเอาอันไก่ที่มันเต็มออกจากถาดนี่แล้วจ้ะ ก็เลยเอาถาดเก่านี่มาใส่ต่อ โอเค แม่ดาวก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันไปอบเอาน้ำมันออกหมดละ อัน 15 โลก็ได้แค่นี้แหละจ้ะ เนี่ย ได้แค่เนี้ย เดี๋ยวมื้ออื่นแม่ดาวสิมาทอดให้เบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้กะมันดึกแล้ว แม่ดาวคงคิดว่ามื้ออื่นค่อยทอด นี่คืออันเอาน้ำออกแล้ว เอาไปอบแล้วก็ได้หลายอยู่ ได้สวดถาดนี่แหละ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันกับแม่ดาว แม่ดาวสิทอดนี่จ้ะ มื้ออื่นนะจ๊ะ ไว้เจอกัน เช้านี้แม่ดาวสิมาทอดหนังไก่ที่อบไว้เมื่อคืนนี้จ้ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แม่ดาวอบตั้ง 15 กิโล มันนานเกิน ก็เลยว่ามันดึกแล้วก็เลยบ่ได้ทอด ก็เลยมาทอดเช้านี้จ้ะ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่ง มันมีสองถาดเด้อจ้ะ แม่ดาวสิบ่ใส่น้ำมันจ้ะ แม่ดาวสิใส่ไปในกระทะเลย เพื่อที่สิคั่วให้น้ำมันมันออก แล้วมันสิบ่เต้นบ่กระเด็น มันสิบ่แตกใส่หน้าใส่ตา ทอดง่ายๆ เนาะ เดี๋ยวแม่ดาวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เปิดไฟนะจ๊ะ เปิดเตาก่อนจ้ะ แม่ดาวก็สิเอาไฟแฮงๆ ให้กระทะมันฮ้อนจักหน่อยก่อน แล้วค่อยลด แม่ดาวบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ แม่ดาวบ่ได้ใส่ถุงมือ ใส่เอามือตัวเอง แม่ดาวล้างมือให้สะอาดแล้วจ้ะ ถ้าไผอยากเฮ็ดถนัดใส่ถุงมือก็เฮ็ด เพราะว่าแม่ดาวหลังจากที่ว่าทอดมัน จังหวะที่รอแม่ดาวต้องเฮ็ดเวียกอย่างอื่นหั้นนะจ้ะ แม่ดาวก็เลยว่าบ่ใส่ถุงมือดีกว่า เพราะว่าอันนี้แม่ดาวเฮ็ดกินเอง แม่ดาวก็ทำความสะอาดมืออยู่แล้วนะจ๊ะ แม่ดาวสิคั่วไปเรื่อยๆ คั่ว ลดไฟจักหน่อยก่อน กระทะมันเริ่มฮ้อนแล้วจ้ะ คั่วให้น้ำมันมันออกก่อนนะจ๊ะ สักเล็กห้า ใหม่ๆ มันสิคั่วนานอยู่จ้ะ เพราะว่ากระทะมันยังบ่มีน้ำมันนะจ๊ะ แล้วแม่ดาวคั่วไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะ ไผสิใส่กระทะก้นลึกก็ได้เด้อจ้ะ บ้านแม่ดาวบ่มีกระทะก้นลึก แม่ดาวมีแต่กระทะธรรมดา ก็เลยทอดใส่กระทะก้นตื้นธรรมดานี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ น้ำมันมันเริ่มออกแล้วจ้ะ เดี๋ยวน้ำมันก็สิท่วมไก่ อีกบ่นานนะจ้ะ คั่วไปเรื่อยๆ คั่วใหม่ๆ อย่าเพิ่งคนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันมุ่น เพราะว่ามันสุกอยู่แล้วตอนเฮาอบน่ะ ให้มันเริ่มกรอบบ่ติด ใหม่ๆ มันยังติด แต่น้ำมันมันเริ่มออกหลายๆ หลายๆ มันสิบ่ติดกระทะแล้วจ้ะ ตอนนี้แม่ดาวบ่ได้คนเด้อจ้ะ ปล่อยให้มันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ใช้เวลาจักหน่อยจ้ะ กระทะแรก แต่กระทะต่อไปพอกระทะมันฮ้อน แล้วก็มันสิมีน้ำมันขึ้นมาแล้วอะ มันก็บ่ต้องรอนานนะจ้ะ ตอนนี้แม่ดาวก็ทอดไปเรื่อยๆ เห็นบ่จ้ะ น้ำมันมันเริ่มออกมาแล้ว เห็นบ่ บ่มีการแตก บ่มีการระเบิดเด้อจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆ ไผมีปัญหาเรื่องระเบิด เฮ็ดคือแม่ดาว สูตรแม่ดาวเฮ็ดเนี่ย แม่ดาวรับรองได้ 100% หนังไก่สิบ่แตก บ่ระเบิดทั่วบ้านทั่วเฮือนเด้อจ้ะ มันสิทอดไปเรื่อยๆ เป็นจั่งซี้อะจ้ะ หลังจากแม่ดาวคั่วสักพักหนึ่งนะจ๊ะ น้ำมันมันก็เริ่มออกแล้วจ้ะ แม่ดาวก็สิพลิกกะบัดนี้ ขอโทษเด้อจ้ะ อีกมือหนึ่งถือมือถือ ฟ้าวเด้อ แม่ดาวสิวางมือถือก่อน อันนี้แม่ดาวก็สิคนเด้อจ้ะ มันสิติดแหน่จักหน่อยอะ กระทะแรกจ้ะ แต่บ่ได้ติดหลายหรอก เพราะเฮาบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะ น้ำมันมันเริ่มออกแล้วจ้ะ แล้วกระทะต่อไปแล้วก็สิง่ายขึ้นอยู่จ้ะ อันเฮาก็ใส่น้ำมันของไก่เองนี่แหละทอดไปเรื่อยๆจ้ะถ้ามันหลายก็เทออก ต้อง ใช้เวลา จักหน่อยแต่มันบ่แตกบ่ระเบิดเด้อจ้ะมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละ บ่แตกบ่ระเบิดหรอกจ้ะ ทอดไปเรื่อยๆชุดนี้เสร็จก็เอาชุดใหม่เอาของอันชุดใหม่มาใส่กระทะต่อน่ะจ้ะ ช่วงมันอันเริ่มน้ำมันออกหลายแล้วก็อันค่อยเบิ่งค่อยพลิกเด้อจ้ะข้างล่าง มันไหม้ยันข้างล่างมันไหม้จ้ะ ค่อยมาเที่ยวเบิ่งน่ะจ้ะ ใกล้สิได้ที่แล้วจ้ะ ใกล้สิได้ที่แล้ว เพราะว่าอันบางส่วนมันก็กรอบไปแล้วบางส่วนมันก็ยังบ่กรอบนะจ๊ะ ใช้เวลาจักหน่อย เห็นบ่ค่ะใกล้สิสุกแล้วอันนี้เป็นกระทะแรกนะจ้า แม่ดาวก็สิค่อยเคลียร์อันหนังที่มันออกขาวๆไว้ข้างล่าง เหลืองๆนี่มันสุกแล้ว มันสิสุกบ่ค่อยพร้อมกันเนาะ เคล็ดลับเด้อจ้ะถ้ามันไผอยากให้มันสุกไวก็ต้องอันถ้าหนังมันหนามันแผ่นใหญ่ก็ตัดครึ่งตัดครึ่งแม่ดาวอันมีเวลาว่างแม่ดาวก็นั่งตัดจ้ะเพราะว่าอัน หนังไก่มันแผ่นอกจ้ะก็สิตัดครึ่งตัดครึ่งตอนทอดมันก็จังสิกรอบไปทั่วเลยจ้ะ กรอบทั้งข้างนอกข้างใน ถ้ามันหนาเกินเพราะมันม้วนแล้วข้างในมันสิบ่ค่อยกรอบนะจ๊ะ อันนี้ได้ที่แล้วเด้อจ้ะเนี่ยกรอบแล้วจ้ะ สุกแล้วเดี๋ยวจ้ะ ตักขึ้นก่อน นี่ค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวแม่ดาวก็สิเติมไก่อันใหม่ลงไปกระทะเด้อจ้ะ อันนี้เป็นกระทะที่สองเด้อจ้ะ แม่ดาวสิถิ่มไว้สักพักหนึ่ง ให้มันเริ่มน้ำมันคายน้ำมันแล้วแม่ดาวค่อยมาคนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็แม่ดาวก็ทอดหนังไก่เสร็จแล้ว ตั้ง 15 กิโลน่ะ ใช้เวลาก็โอ้โหย ประมาณพุ้นแหละ 3 ชั่วโมงถึงเสร็จ เบิ่งเด้อสิแม่ดาวสิโชว์ เป็นหนังไก่ทอดเปล่าๆจ้ะ บ่ได้ปรุงรสหยัง แล้วแม่ดาวก็สิเอาเกลือโรยจ้ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว เบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่ดาวสิโชว์ให้เบิ่งเด้อ นี่เด้อจ้ะ หนังไก่ที่อัน แม่ดาวทอดกะ 15 กิโลเด้อจ้ะ ได้สองถาด พุ้นน่ะ พุ้น อันเป็นหนังไก่ทอดสดๆจ้ะ เดี๋ยวแม่ดาวก็สิแค่ใส่เกลือลงไปจ้ะ มันก็แซ่บแล้วหนังไก่นี่ แค่ใส่เกลือลงไป แล้วก็อันคนๆๆๆ แค่นั้นแหละจ้ะ เดี๋ยวแม่ดาวสิกินให้เบิ่งจ้ะ ยังกรอบเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ เค็มๆมันๆ แซ่บ คลิปนี้แม่ดาวก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้ะ ไว้เจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ